So, what have you found?
แล้วนายเจออะไรไหม
You don't smell it?
เธอไม่ได้ กินเหรอ
I smell horses and...
ฉันได้กินพวกม้านะแล้วก็
Oh
โอ้พระเจ้านั่นกินฉันเอง
Lord, is it me?
No.
ไม่
It smells like seaweed.
มันกินเหมือนกับสาหร่าย
Come on.
มาเหอะ
Wait! We need to talk!
เดี๋ยว เราจะต้องคุยกัน
Now.
ไว้ก่อน
He's right there.
ทะเลอยู่ตรงนั้นแล้ว
Hugo! It's important!
ฮิวโก้มันเป็นเรื่องสำคัญนะ
Whoa!
Yeah! Give
ย่า
Hugo!
me all your money.
ส่งกันมาให้หมด
I hope you didn't tell him about your dream and
ฮิวโก้ ฉันหวังว่านายจะไม่บอกเขาเกี่ยวกับความฝันของนายนะแล้วก็เรื่องอื่น
anything else.
ด้วย
Hugo, come back!
ฮิวโก้กลับมาก่อน
I don't want to play!
ฉันไม่ได้อยากที่จะเล่น
And I don't talk to chickens.
และผมไม่คุยกับพวก ไก่
Oh, is it that hard for you to be nice, you little...
ทำตัวนิสัยดีมัน ยากขนาดนั้นเลยเหรอไอ้เจ้าเด็กนี่
Well, at least you look better.
อย่างน้อยนายก็ดูดีขึ้นอยู่อามิเซียเราถึงแล้ว
Amicia, we're here!
ไอ้ไฟลุกท่วมนั่นเมืองที่เรามาสินะ
Hugo, you didn't answer.
ฮิวโก้นายยังไม่ตอบเลย
Let's go.
ไปกันเถอะเราไม่ได้มา
We're not here to enjoy the view.
ที่นี่ไปชมวิวสัก หน่อย
Tell me where we're going first.
บอกมาก่อนว่าเราจะไปไหน
To get your boat, I know someone.
เอาเรือเถอะไงฉันรู้จักคนอยู่
Who?
A smuggler, discreet ship,
ใคร พวกค้าของเถื่อน
fast, what you need.
เรือที่รับตาเร็ว
Great.
จะเอาอะไรอีก
More felons.
เยี่ยมเลยอาชญากรอีก
Jess,
แล้ว
get used to it.
ใช่ชินกับมัน ไว้สิ
This is your life now, so if you want to get to Lacuna after the mess you've made, it's that boat or a 10-mile fucking swim.
นี่แหละชีวิต เธอ ตอนนี้ ดังนั้นถ้าอยากจะไปลา กุน่าหลังจากเรื่องวุ่นวายที่เธอทำไว้แล้วก็ นั่นเลยเรือหรือจะบ้าว่าย น้ำไป 10 ไมล์กันล่ะ
I can't wait to get on a boat.
ผมรอจะขึ้นเรือไม่ไหวแล้ว
Ah, you see that?
ฮะ เห็นนั่นไหม
That is the right attitude.
นั่นแหละทัศนคติที่ถูกต้อง
That is the right attitude.
นั่นแหละทัศนคติที่ถูกต้อง นั่นคนแปลกหน้านะเฮ้ยฮิวโก้
Ah, it's too high.
เฮ้ยมันสูงจัง
I'll catch you.
โดดเลยเดี๋ยวฉันรับเอง
Hey, careful!
เฮ้ยระวังด้วยขอบคุณได้
Fine. Can't you wait for me?
รอกันหน่อยไม่ได้เหรอ
You're not light. Your sister feeds you well.
นายหนักไม่เบา ดิ พี่สาวเลี้ยงมาอย่างดีสินะ
I love eating.
ผมชอบการกินฮะเฮ้ย
Hey, look down there.
ดูข้างล่างนั่น สิ
Stop going so damn fast!
หยุดเร็วเกินไปได้ แล้ว
He's the one sprinting.
เขาวิ่งของเขา เองนะ
Slow down, Shorty. We have wounded.
ช้าลงหน่อยไอ้ตัวจิ๋ว
How considerate.
เราเจ็บอยู่ ช่างมีน้ำใจ ไปเอาให้หมดแรง
Wow, there's so many.
ว้าว มีเยอะมาก เลย
Is it a bird army?
นี่มัน กองทัพนก งั้นเหรอ
Looks like it. And I say you should sound the charge.
ดูเหมือนเป็น งั้นนะและฉันพูดได้เลยว่านายจะต้อง พุ่งใส่
Can I? Amicia?
If you want,
ได้ไหมอามิเซีย แล้วแต่เลยแต่อยู่ใน
stay in view.
Come on, soldier.
สายตาไว้
Charge!
เอาหน่อยทหารพุ่ง
Ha ha!
ฮ่า
If we had more like him in our ranks, we'd have pushed back the English a long time ago.
เรามีคนแบบเขาในกอง ทหารเรามากกว่า นี้แล้วก็ เราคงดันอังกฤษกลับ ไปได้นานแล้ว
What do you know of war?
นายจะรู้อะไรเรื่อง
I was a knight back then, in Guyenne.
สงคราม ฉันเป็นอัศวินนะในตอนนั้นที่เกวียนโอ้
Oh. We're from Guyenne.
It was a waste.
เราก็มาจากเกวียน นั่นมันเลวร้ายมากใช่
It was.
บ้าน
Hey, did you see my charge?
เฮ้ย เห็นการพุ่งของ ผมไหมใช่
Yes, they won't come back soon.
พวกมันจะไม่ กลับมาเร็วๆนี้แน่
I could be a soldier.
ผมเป็น
<laughs> No doubt.
ทหารได้ไม่ แปลก ใจโอ้ฉันไม่คิด
Oh, I don't think so.
งั้น
One day he'll be big enough to choose.
วันหนึ่งเขาจะโตพอที่จะต้องเลือก
We'll see.
เราจะคอยดู ปลาอย่างนั้นเหรอ ข้างล่างด้วย นี่มันเหยื่อล่อหนูชัดๆ แล้วไหนล่ะหนู เอาไว้ทำอะไรเนี่ย เอามุดเข้าไปก็ไม่ได้ โอเคช่างมัน อาจจะต้องมีซัมติงในอนาคต แต่ยังไม่ใช่ตอนนี้
Looks quiet.
ดูเงียบสงบ
Someone lives here.
มีคนอาศัยที่นี่เหรอ
I don't think so.
ฉันไม่คิดงั้นนะ
I would live here,
งั้น ผมจะอยู่นี่ตรงหน้าทะเลนี่แหละ
right in front of the sea.
มีมีดครับ แต่ไม่มีทหาร แถวนี้มันช่างน่าสงสัยเหลือเกิน
Hey, look at that!
เฮ้ยดูนั่นสิ อะไร ปลา มาอยู่ในตรงนี้
It has to be a seabird.
มันต้องเป็นนกทะเลแน่
A seagull?
นกนางนวลหรือเปล่า
Probably.
ก็เป็นได้นะ
And now it's yours.
และตอนนี้มันเป็นของนายแล้ว
Here.
I love seagulls.
มานี่สิ ผมชอบนกนางนวล ก็นึกว่าปลา ขนนก หน้าตาอย่างกับปลาตัวเล็กๆ อ๋อ รังมันอยู่นี่ แค่ให้เข้ามาเจอ ขนนกแค่นั้น
We call them laughing gulls here.
ที่นี่เราเรียกมันว่านกนางนวลหัวเราะ อะไร
See? You're turning into one.
เห็นไหมล่ะนายเป็นพวกมันละ
Come, let's go back.
มาเถอะกลับไปกัน แล้วน้ามาด้วยทำไมเนี่ย แค่จะไปเอาขนนก เรือ
Here we are.
เราถึงแล้ว
Don't tell me that's your boat.
อย่าบอกนะว่าน่าเดือนนาย
Of course not.
ใช่ที่ไหนล่ะ
But it leads to it.
แต่มัน นำทางไปหามันเห็นเสา
See that pole?
นั่นไหม
There's a rope on it.
มันมีเชือก อยู่
Hold the boat from there while I push on my side.
ดึงเรือจากตรงนั้นซะในขณะที่ฉันผลักด้านข้าง
You think you can do it?
Not sure.
คิดว่าทำได้ไหม
I might break.
ไม่แน่ใจใช่ทำพัง
When you're ready.
พร้อมก็บอกเลยกัน
I'll help you, Amicia.
ผมจะช่วยเองอมิเซีย
Good.
เยี่ยม
Keep going.
ทำต่อไปอันโน
Get back!
อะไร กลับมาให้เชี่ยอะไรวะ
What the hell? Oh, shit!
โอ้เชี่ย
Shit!
เชี่ยแล้วไง
<laughs> They like you, it seems.
เหมือนว่ามันจะชอบนายนะ
They almost got me!
<laughs> ใช่
Yes.
You're sick, goddammit!
มันเกือบแดกฉันละเธอนี่มันบ้าจริง เอาหน้าไม่เป็นไร
Fine, let's clear the way.
มาเคลียร์เส้นทางกัน
I could make them move.
ผมทำให้มันเคลื่อนที่ได้นะ
Last time it didn't end well.
ล่าสุดมันจบไม่สวย เลย
It's not the same.
มันไม่เหมือน กัน
I can do it.
ผมทำได้นะ
Yes, let's try.
ได้ ลองดูสิ อ๋อ กูรู้ละ
Go easy, all right?
ปลาสินะ
Yes.
ใจเย็นๆ โอเคไหมครับ
All right.
เอาล่ะพวกมัน
They're really obeying you.
เชื่อฟังนายจริงๆเหรอ
How do you do that?
ทำได้ไงเนี่ย
Where did you...
Done.
เรียบร้อย
Let's go then.
งั้นไป กันเถอะ
They won't
พวกมันจะไม่ตาม
follow us, right?
I don't know.
เราใช่ไหม
How appetizing do you feel?
ฉันก็ไม่รู้ ว่านายหน้าตาน่ากินแค่ไหน
You hungry bastards.
ไอ้พวกตะกระเอ้ย
No offense, Shorty.
ไม่ใช่ความผิดนายหรอกเจ้าหนู อ้าว ตัน ให้ดึงเรือแล้วเหรอ อ๋อ ให้มุดทางนี้ใช่ไหมโอเค ทางที่อันตรายที่สุด คือทางที่ปลอดภัยที่สุด สินะ
So this leads to your smugglers.
งั้นนี่ก็จะนำไปหาพ่อค้าของเถื่อนของนายใช่ไหม
Yes, it's a shortcut.
ใช่เลยมันเป็นทางลัด
There are rats in your shortcut, you know that?
รู้ไหมมันมีหนูอยู่ในทางลัดของนายน่ะ
Yes,
อ๋อแน่นอน
which means less soldiers.
นั่นแหละผลที่มันมีทหารน้อยเราก็มีเด็กนี่ด้วยใช่ไหมล่ะ
And we have the boy, no?
I don't like this.
พระเจ้าฉันไม่ชอบแบบนี้เลย เพียบเลยครับ
Uh-oh.
What?
โอ้โอ
There are millions.
อะไรน่ะ มีเป็นล้านเลย
Happy now? We're crossing anyway.
พอใจยัง เดี๋ยวเราต้องข้าม
Great.
Don't be scared.
อีกนะเยี่ยมอย่ากลัวเลย
Really?
จริงเหรอ
Hey, Shorty, they obey you.
นี่ไอ้หนู มันฟังแกนี่
Just send them all into the sea.
ส่งพวกมันทั้งหมดไปทะเลซะสิ
I can only control a few at a time.
ผมควบคุมมันได้แค่แป๊บเดียวเอง
Oh, great.
เออแจ๋ว
Hey,
เฮ้ย
what's that stuff?
นี่เครื่องมือ อะไรล่ะ
You used it against my men.
เธอใช้มันสู้กับคนของฉันใช่ไหม
Alchemy.
เล่นแร่แปรธาตุอะสูตร
Secret recipe.
ลับ
I don't want a recipe, I just hope it holds.
ไม่ได้ต้องการสูตรแค่หวังว่า มันจะเอาอยู่
You'll see.
เดี๋ยวก็เห็น เอาไปไม่หมด เหลือไว้ทำไมเนี่ยตรงกลางเนี่ยฮะ โอ้หีบ มีหม้อให้ด้วย เหมือนรู้ใจ โอเค เสียวเท้าเว้ย ทางเข้าไปด้านซ้ายฮะ แต่มันดูเหมือนจะไกลไปหน่อย ขึ้นทางนี้ก่อนแล้วกัน
Oh, quick!
ขึ้นไปเร็ว
Sure.
แน่นอน ของเต็มอีกครับนะ ใช้ให้หมดอย่าให้เหลือ โอเค ลงทางนี้ไม่ได้ นี่ก็ไม่น่าจะเข้าได้แหละ
Get up,
ขึ้นไปเดี๋ยวนี้เลย
now!
Will do.
ได้ฮะ
All right, look.
เอาละดู นั่น
The caves keep going on over there.
ถ้ำนี่มันทอดยาวไปถึงตรงนั้นเลยนั่นแหละ
That's our path.
So that's a shortcut to you.
ทางเรา งั้นนั่นก็ทางลัด นายเหรอ
Yes, well, with those rats, I say we go back out.
ใช่ แล้วก็พวก หนูนั่นใช่ว่าเรากลับกันเถอะ
No, I'll lead the way.
ไม่ฉันจะ นำทางให้
You follow and obey.
นายตาม แล้วก็เชื่อฟังซะ
As long as we make it out alive.
ตราบเท่าที่เรา จะออกไปเป็น
This will help.
That tiny stick.
นี่ช่วยได้ ไอ้แท่งจิ๋วได้นะ
Just follow.
แค่ตามมาก็พอนะ ไม่เคยเรียนรู้วิชาลูกเสือมาเหรอ การจุดไฟเหรอฮะ เป็นทหารภาษาอะไร
Stay close to me.
อยู่ติดฉัน ไว้
We're going.
เรากำลังจะไป
I'm trusting you here.
ฉันกำลังเชื่อใจเธออยู่
Hey, don't squeeze. It won't make me go any faster.
เฮ้ยอย่าบีบเข้ามาสิมันไม่ได้ทำให้ไปเร็วขึ้นหรอกนะ
Sorry. Be hard to relax right now.
โทษทีพอดีว่าเครียดอะ
We've done this a lot.
เราทำแบบนี้มาเยอะ แล้ว
Well, I don't envy you.
โอ้ฉันไม่อิจฉานายหรอก ไปเข้ามุมไป ซะ
Here we are.
เราถึงแล้ว
Easy.
ง่ายๆน่าแหละคำพูดที่
That's the word I was searching for.
ฉันหาอยู่
You really don't like rats.
คุณไม่ชอบหนู ขนาดนั้นเลยเหรอ
Nobody does, Shorty.
ไม่มีใครชอบหรอกเจ้าเปียก มีเชือก เกาะอะไรอยู่
Oh no.
โอ้ไม่นะ
What?
อะไรอ่ะ
What is that?
นั่นมันอะไรกัน
It's a nest.
มันคือรังไง
Don't tell me we're going in there.
อย่าบอกว่าเรากำลังจะเข้าไปใน นั้น
We are.
ใช่ละ
We shouldn't.
เราไม่ควรนะ
It's that or stay here.
อย่างนั้นจะอยู่นี่เหรอ
A cart. Your smugglers must have abandoned it.
รถเข็น พวกค้าของเถื่อนของนายจะต้องทิ้งมันไว้แน่เลย
Don't see what.
ฉันไม่เข้าใจจริงๆเลยว่าทำไม ของเตาจ้ะ Delivery แบบนี้ใครๆก็ไม่เข้าใจแหละว่าทำไม ไป เอากระทะมาวาง เอาหนูมาย่าง แต่มันหนูพันธุ์ไหนวะเนี่ย โดนไฟแล้วละ เหย
All right.
เอาละ
Take a breath.
หายใจลึกๆ
Let's go.
ไปกันเถอะ
It's going to be horrible, Amicia.
มันจะต้องน่ากลัวแน่เลยอมิ เซีย
Come on, even the boy's scared.
ไม่เอานะขนาดไอ้เปียกนี่ยังกลัว
Are you sure about this?
นี่เธอแน่ใจเรื่องนี้เหรอ
I'm sure there's no other way.
ฉันแน่ใจว่ามันไม่มีทางอื่นแล้ว
The cart's light will cover us.
แสงของรถนี่จะปกป้องเรา เอง
I'm not ready for this.
ฉันรับไม่ได้กับเรื่องนี้กินยังเหม็น
The stench. What is that thing?
แล้วนี่อะไรเนี่ย
Makes my skin crawl.
ทำฉันขนลุกไปหมด
They make it
พวกมันทำขึ้นมา
from things they catch.
จากสิ่งที่มันจับมาได้
Like people.
อย่างเช่นผู้คน
Bloody hell.
นรกนี่วะ
You said you lived in here.
เธอบอกว่าเธออาศัยในเกวียนเหรอ
It all started there.
ทั้งหมดนี่มันเกิดที่นั่นแหละเธอ
I didn't do it on purpose.
ผมไม่ได้ตั้งใจทำมันนะ
You started this?
นายเป็น คนเริ่มหรอกเลย
He can't do anything about it, all right?
เขาไม่เกี่ยว อะไรกับเรื่องนี้โอเคนะ
We're stuck with those things just like everybody else.
เราก็ติดกับสิ่งพวกนี้เหมือนกันแหละ เหมือนคนอื่น
Yeah, this is the hell we all deserve.
นี่มันก็คือนรกที่เราทุกคนต่างก็เจอ
I wanted to stop.
ผมอยากให้มันหยุด
We'll get to Lacuna.
เราจะไป ที่ลาคุณน่าเราจะรักษา
We'll cure you.
That's crazy.
นาย นั่นมันบ้ามาก
So you've
ซึ่งนายเคยแบบนั้นมาก่อนแล้วเลยไง
already seen
Yes.
ใช่
Our first house was covered by it.
บ้านหลังแรก ของเราเต็มไปด้วยพวกมัน
<laughs> This is what hell looks like.
นี่คือสิ่ง ที่มันดูเหมือนจะเป็นนรกเลย
It's only one version of it.
มันเป็นแค่หนึ่งใน
We've seen many others.
เวอร์ชันของมัน
As have I.
เราเห็นมามากกว่านี้
Never liked this.
ฉันก็เหมือนกันแหละแต่ไม่เคยเห็นแบบนี้เลย สาบานว่านี่รังหนู มันสร้างอย่างกับรังแมงมุม นี่มันหนูพันธุ์ไหนวะเนี่ย ระเหยได้ด้วย ไม่มีร่างกายได้ไง หรือจะเป็นที่มาของคำว่าหนูผี
Damn!
ไม่ไง
How big is that thing?
มันใหญ่ขนาดนี้ได้ไงวะเนี่ย
It could be huge.
มันต้องกว้างมากแน่เลย มีอะไรอยู่ข้างล่างจ๊ะ เรืองแสงได้ด้วย ต้องใช้ธนู ยิง
Through here, I think.
ผ่านทางนี้แหละฉันว่านะ
Careful.
ระวังด้วย น่าจะมาเดินพร้อมกันทำไมล่ะเฮ้ย โอ้
Oh no!
อันเนอพระเจ้าไม่นะ
They're coming for me!
มันกำลังมาหาฉัน ฉันต้องการ แสงด่วนเลย
Quick, quick, I'll do it!
แป๊บนึงเดี๋ยวทำให้ เร็วเข้าเร็วเข้าได้ละ บ้าเอ้ย
Pieces of shit!
ไอ้พวกเชี่ยนี่
You all right?
โอเคไหมไม่โดนกัดใช่ปะ
No bite?
Good.
ดีอยู่
Stuck and they're looking at me like I'm a piece of roast meat.
ยกเว้นกับ แต่ฉันติดอยู่เนี่ย แล้วพวกมันก็กำลังมองมาที่ฉันอย่างกับเป็นเศษเนื้อ
We should leave now.
ย่าง ฮิวโก้เราควรไปแล้ว
Why?
ฮะทำไมอ่ะ
He's dangerous.
เขาเป็นตัวอันตราย
So are you.
แท้ก็ ด้วย
And I'm even more dangerous.
ผมนี่สิยิ่งอันตรายกว่าซะอีก
But we need him.
แต่เราต้องการเขานะ
Hey! I need you down here!
เฮ้ย ฉันต้องการเธอข้างล่างนี่ฉันเห รอ
All right, fine.
โอเคได้
Amicia, look!
อามิเซียดูสิ
The yellow crystals!
คริสตัลสีเหลืองมันคืออาปิซันเกต
It's Apisanguis!
You're right. It's back.
นายพูดถูกมันกลับมาแล้ว
Arno!
อาโนฮะ
Finally!
ใน ที่สุด
There are yellow crystals near you.
มันมี คริสตัลสีเหลืองข้าง นาย
Break one off and throw it to me.
หักมันออกมาอันนึงแล้วโยน ให้ฉันหน่อยได้เลยพร้อมแล้ว
All right.
On your go!
กำลังไปหา
Perfect!
ยอดเยี่ยม
Won't work alone, though.
มันจะทำงานเองไม่ได้ก็เถอะ
Add it to something.
ต้องเอามันใส่ไปใน อะไรสักอย่าง
Make it volatile.
ต้องทำให้มันระเบิดง่ายๆบางทีอาจจะใช้ดินประสิว สามารถคราฟออเดอร์ลิสอ๋อระเบิดกลิ่นนี่เอง
Here, Odorous, let's try it.
นี่ระเบิดกลิ่น ลองใช้ดู
Arno, see that high ground with the crank?
อาโนเห็นชั้นบนที่มีแกน
When I move the rats out of your way, you run for it!
หมุนนั่นไหม ตอนที่ฉันเอาหนูออกไปจากทางนายให้วิ่งไปที่นั่นเลยเออยังไงก็ได้
Yes, whatever.
แกนหมุนอยู่ด้านซ้ายมันต้องวิ่งมาทางนี้สินะงั้นต้องเอาหนูล่อมาทางนี้โอเค อ้าว ทำไมอ่ะ อย่าบอกนะต้องใช้หม้อ โอเค ไอ้นั่นมันหลุมเลยวะตอนนี้เลย
It works!
มันได้ผล
Yes! I don't know what that was, but you saved my skin.
ใช่ ฉันไม่รู้หรอกว่ามันคืออะไรแต่มันช่วยชีวิตฉัน
We're not out yet!
เรายังไม่จบนะไอ้แกน
What's that crank for?
No idea.
หมุนเอาไว้ทำอะไรไม่รู้แต่ร้องได้
We can try it.
Arno, take care of it.
อาโนจัดการมันที
Let's go.
ลุยเลย
Looks like something you could use, no?
ดูเหมือนจะมี บางอย่างที่เธอจัดการได้อยู่ใช่ไหม
Crossbow magic.
ด้วย crossbow เวท มนต์นั่น
Amicia, you could shoot this plank with your crossbow.
อามิเซียเธอสามารถยิงแผ่นไม้ด้วย crossbow ได้
Maybe it could work with the odorous.
บางทีมันอาจจะใช้งานกับระเบิดกลิ่นได้ก็ได้นะเดี๋ยวลองให้
Let me see.
หัวบัง
There! It should hold!
ได้ล่ะมันน่าจะยื้อ ไว้
Tell me when to release it.
บอกด้วยถ้าใจปล่อยมัน
You can let go.
นายปล่อยได้เลย
Let's go.
ได้เลย
Run, Arno!
อาโน วิ่ง
You bet I will.
ทำแน่พนันได้เลย เอาเร็วสิ
Huh,
เว้ย
what the hell?
เฮ้ย
There's something sticky on the ground.
นี่เชี่ยอะไรวะเนี่ ย มันมีอะไรเหนียว เหนียวบนพื้น
It's only blood, the remains of their prey,
มันก็แค่ เลือดนะ บ่งบอก ถึง เหยื่อของพวกมัน
and something they secrete, I think.
และเป็นบาง อย่างที่พวกมันหลั่งออกมาฉันว่านะไม่
Don't worry, it's not dangerous.
Are you joking?
เป็นไรมันไม่อันตรายหรอก พูดเป็นเล่นฉันจะเผาบูท
I'm burning these boots!
คู่นี้ทิ้ง
Come on, you're almost there.
มาเหอะนายเกือบถึงแล้ว
Bloody
ไม่เงยยังกระกองขี้โนนเน่า
rotten crap!
I'm here.
ฉันมาละ
Yes!
ใช่
Feeling alive?
รู้สึกสดชื่นไหม
Been in 100 battles.
ฉันเคยต่อสู้มานับ ร้อยครั้ง
Looked death in the eye about as many times.
เห็นความ ตายในตามานับไม่ถ้วน
But these little turds,
แต่ไอ้ก้อนขี้พวกนี้
they make me feel like a fresh recruit.
พวกมัน ทำให้ฉันรู้สึกมันเป็นทหารใหม่ๆ
Now you're trained.
งั้นตอนนี้คุณก็ถูกฝึกแล้ว
You're the patron saint of optimism.
นายนี่มันนักบุญแห่งการมองโลกในแง่ดีจริง
So,
ๆแล้ว
do you have any tricks left to keep us going?
ยังมี ทริคอะไรเหลือให้เราออกจากที่นี่ได้อยู่ไหม
I don't see anything to shoot at, and I have nothing that would last long enough.
ฉันไม่เห็นอะไรให้ยิง เลย และฉันก็ ไม่มีอะไรที่สามารถทำให้มันอยู่ ได้นานพอ
No, no, we're getting out of here.
ไม่สิไม่
Wait!
เราต้องออกจากนี่เดี๋ยวนะฉันรู้ละ
I know! Shoot one of your flaming bolts at my shield.
ยิงธนูไฟมา ที่โล่ฉันดอกหนึ่ง
What? But it will burn!
แต่มันจะไหม้นะ
Does it look like it cares?
มันดูเหมือนว่าได้รับการดูแลกันเหรอ
All right, I'll do it.
ก็ได้ฉันจะทำ
Ah,
ฮะ
I felt that.
รู้สึกได้เลยว่านั่นเจ๋ง
Good. But when you're ready,
พร้อมเลยก็บอก นะขอ
quick, please.
ด่วนๆ
Let's go!
ไปเลย
Hey!
เฮ้
This fire's roasting my face.
ไฟมันจะไหม้หน้าฉันอยู่แล้วรีบหน่อยได้ไหม
We're doing this. Mark my words.
เราจะทำได้จำคำพูดฉันไว้
Out of the way!
ออกไปให้พ้นซะ
Shoo!
ใช่ชิว
Look at the cowards crawling back to their holes.
ด้วยพวกขี้ขลาด ที่กำลังคลานกับรูมันสิ
Ah,
ฮะ
that's it.
นั่นแหละ
Fall back before the might of the wall.
ถอยไปจากกำแพงแข็งแกร่งซะ
See, you're getting used to them.
เห็นไหม นายเริ่มที่จะชินกับพวกมันแล้ว
Yes, they're scared of you now.
ใช่ พวกมันกลัวคุณและตอนนี้
Bloody hell.
ไม่เงยจริงด้วย
My arm feels like it's aflame, though.
แขนฉันมันกำลังรู้สึกเหมือนไฟลุก
But you're the wall.
แต่คุณคือกำแพง
And this wall has taken enough blows, Shorty.
และกำแพงนี่มันก็ โดนอัดมามากพอแล้วเจ้าเปียก
Body is as battered as my shield.
ร่างกายฉันมันโดนทุบตีมาพอกันโล่นี่แหละ
Ew.
ยิ้ว
That's war for you.
นั่นแหละคือสงคราม
We're nearly there.
เราเกือบถึง แล้ว
Hold on a bit longer.
ทนอีกหน่อย นะ
Oh, I'll hold.
โอ้ฉันจะทนสินั่นแหละสิ่งที่ฉันทำว่าเอ้ยเพิ่งรู้ว่าไอ้นี่คือ
That's what I do.
The Wall ครับอาโน เล่นกับมันมาตั้งนาน จำชื่อได้แค่เป็นทหารรับจ้างที่ตามล่า เรา
All right enough.
เอาล่ะพอละ
Did you get burned?
นายโดนเผาไหม
Say that. Just a good sweat.
จะว่าเผาก็ไม่ใช่แต่เหงื่อแตกพลั่กเลย
Let's keep going.
ไปกันต่อเลย โต๊ะทำงาน
Let's see what can be done.
ดูหน่อยว่าทำอะไรได้บ้าง โอเคทำอะไรไม่ได้เลยจ้ะ แล้วก็มีให้ถี่เหลือเกิน แต่ได้กับเข็มไม่ยอมให้มา